มีผู้ชายหลายคนนะครับที่ไม่กล้าที่จะเข้าไปขอเบอร์ ขอ ไอ จี ขอ ไลน์ อะไรก็แล้วแต่ กับผู้หญิงแปลกหน้าที่เราชอบ บางทีเราเจอผู้หญิงคนหนึ่งนี่โคตรสเปคเราเลย เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้รู้จักเขาสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้ต้องเป็นแฟนกันก็ได้แค่ขอแค่ได้รู้จักก็ก็ดี เป็นเพื่อนกันก็ดี คุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตากับผู้หญิงคนเนี้ยครับ แต่ว่าใจของคุณน่ะมันไม่กล้าที่จะเข้าไปทำความรู้จัก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีกำแพงของคำว่าคนแปลกหน้า ทำให้คุณไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขา แล้วมันทำให้คุณกลับมานั่งเศร้ากับตัวเอง มานั่งด่าตัวเองว่าทำไมตอนนั้นไม่เข้าไปคุย คุณเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง จนมันทำให้ชีวิตคุณผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี คุณก็ยังไม่กล้าที่จะคุยกับผู้หญิงแปลกหน้า ผมเข้าใจครับว่ามันมีความกลัว ความกลัวที่มันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำอะ ทั้งๆที่สิ่งที่เรากำลังจะทำแม่งอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราเลยก็ได้ แต่เพราะว่าความกลัวครับ วันนี้ผมเลยจะมาพูดว่า คุณจะเอาชนะความกลัวในเรื่องของการจีบสาวได้ยังไง เพราะถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปฟังคลิปนี้กันเลยครับผม Welcome to the Unknown Podcast. ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมกับ แอดฟุก เนี่ยทำกลุ่ม The Unknown Exclusive นะครับ ซึ่งราคาคอร์สอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ ก็ผมก็จะสอนไปนะครับ เดือนหนึ่งจะมี สี่ บทเรียน แล้วก็ สี่ บทเรียนนี่จะเป็น สี่ บทเรียนที่มันหาฟังได้ยากมาก เป็นเนื้อหาที่ผมกับ แอดฟุก อาจจะได้มาจากประสบการณ์ แล้วก็ได้มาจากหนังสือที่อ่าน คอร์สที่เคยลงเรียน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่ราคาถูกเท่านี้ เพราะว่าผมเมื่อก่อนผมเคยไปเรียนคอร์สต่างๆมาราคาคอร์สเนี่ย เจ็ดพัน แปดพัน เรียนมีแค่สิบคลิป คลิปละยี่สิบนาที แต่อันนี้ของผมนะครับ ผมกับ แอดฟุก เนี่ยจะทำมาเฉพาะโดยที่ผมรู้ครับว่ามีหลายคนที่ต้องการจะได้ผลลัพธ์กับเรื่องการจีบสาวจริงๆอ่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ตั้งใจคุณเอาจริง แต่ทีเนี้ยคุณรู้สึกว่างบตรงนั้นน่ะมันสูงเกินไป ผมกับ แอดฟุก เลยตั้งงบที่มันราคาถูกลงมา เพื่อให้ทุกคนที่ตั้งใจอ่ะได้มีชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการเว้ย ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับ ก็ทักมาเลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ เป็นลิงก์ Facebook Group นะครับ ชื่อว่า Facebook The Unknown Page นะครับ คุณก็ทักเข้ามา แล้วก็พิมพ์มาว่าสนใจคอร์ส เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม Open Chat นะครับ พูดคุยปรึกษาเรื่องการจีบสาวเล่นๆเนี่ย แชร์มุมมอง ก็เข้ามาได้เลยครับ ที่กลุ่ม ไลน์ ด้านล่างนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนมีสิ่งที่อยากทำเว้ย ทุกคนมีสิ่งที่ ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณได้ทำแม่งอะ คุณรู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์แม่งจะโคตรไปได้ดีอะ คุณมีผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณชอบ คุณรู้สึกว่าเขาสวย คุณอยากจะจีบเขา แต่คุณไม่กล้า ทั้งๆที่เขาบางทีคุณก็รู้สึกว่าเขาก็เล่นด้วยกับคุณ หรือบางทีมันมีงานอะไรสักอย่างเว้ย มันไม่ใช่เรื่องจีบสาวอย่างเดียวนะ มันมีงานอะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกว่า งานเนี้ยถ้าแม่ง launch ออกมา คือถ้าเกิดว่าคุณได้ทำงานเนี้ย ได้ทำสิ่งสิ่งเนี้ย มันจะต้องเป็นอะไรที่แม่งโคตรวิเศษแน่เลย แม่งจะต้องเป็นอะไรที่แม่งโคตรเจ๋งอะ มันคือความสร้างสรรค์ มันคือ ความเจ๋งอะ มันคือประโยชน์ที่หลายๆคนกำลังจะได้รับจากคุณ ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนี้สำเร็จอะ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มันเรียกว่าความกลัวเว้ย คุณกลัวว่าคุณจะกลายเป็นคนที่แปลกแยก คุณกลัวว่าสังคมจะไม่ยอมรับคุณ คุณกลัวว่าถ้าสมมติคุณเสนอว่าทำแบบนี้ไหม เจ้านายคุณจะด่าคุณ อาจารย์คุณจะด่าคุณ เพราะว่าพวกเขาไม่เปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆ คุณก็เลยไม่กล้า คุณเลยเลือกที่จะอยู่ในฝูง อยู่กับคนที่คิดเหมือนกัน อยู่กับคนที่คิดแบบเดียวกัน คนที่ไม่ได้กล้าออกความเห็นอะไร แล้วก็อยู่เงียบๆ ทำงานไปอย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น แต่ในใจของคุณลึกๆอ่ะ คุณรู้เว้ยว่า คุณมีสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะ คุณมีอะไรที่คุณโคตรอยากทำเลยอ่ะ คุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวแต่คุณกลัวอย่างเงี้ย ผมจะเฉลยความจริงให้อย่างหนึ่งเอาไหมครับ สิ่งที่คุณกลัวทุกอย่างครับ หลายๆอย่างเลยนะ ผมไม่ได้พูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมพูดว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณกลัวครับ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยเว้ย คุณอาจจะแอนตี้ผมนะ แต่ว่าผมพูดความจริงครับ ตอนเนี้ย stage ของจิตใจคุณมันอยู่ใน stage ของความกลัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวตนคุณใหญ่ขึ้น คุณเจ๋งขึ้นอ่ะ คุณกลับมามองคุณจะรู้เลย แม่งไม่มีอะไรเลยเว้ย สมมุติคุณจะเข้าไปจีบสาวสักคนหนึ่งอ่ะ คุณกลัวว่าเขาจะปฏิเสธคุณ เขาจะด่าคุณ เขาจะตะโกนด่าคุณ ความเป็นจริงคืออะไร ความเป็นจริงคือผู้หญิงเหล่านั้นเขาไม่ด่าคุณด้วยซ้ำ คุณเข้าไปขอเขาอาจจะดีใจที่คุณขอด้วยซ้ำ มันมีสิ่งที่แม่งเจ๋งอยู่รอคุณอยู่เว้ย มันมีสิ่งที่แม่งจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้อะ ทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการรอคุณอยู่ แค่เพราะความกลัวเว้ย ถ้าความกลัวมันไม่มีจริงเว้ย ขอแค่คุณเผชิญหน้ากับมันอะ สิ่งนั้นมันจะหายไป ผมจะเล่าให้ฟังงี้ ผมเคยทำสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมต้องทำอะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันผิด แล้วมันแค่ไม่เหมือนคนทั่วไป พอผมได้ทำปุ๊บ ผมโดนด่า ผมโดนด่าครับ ผมโดนคนที่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งด่า แล้วเขาก็ด่าผม เขาด่าผมกลางห้องที่มีคนอยู่หลายคน ด่าแบบแรงๆอะ สิ่งที่ผมเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะโดนด่าผมก็รู้สึกว่ามันมีความกลัวเกิดขึ้น แต่จุดที่เขาเรียกผมไปด่าจริงๆอะ ผมรู้สึกว่าแล้วไงวะ มันก็แค่เนี้ย มันไม่ได้มีผลอะไรกับความคิดของผมเลยนะ แล้วผมกลับมาผมก็ยิ้มแย้มผมมีความสุขเหมือนปกติ เพราะว่ามันไม่ได้กระทบอะไรกับจิตใจผมไง เอาจริงๆนะ คนเราแค่กลัวไปเองเว้ย คือสมมุติถ้าสมมติคุณโดนด่าแรงจริงๆนะ แล้วคุณกลับมา แล้วคุณไม่คิดถึงมันอะ คุณแบบช่างแม่งเหอะ ไร้สาระ แค่คุณต้องไปติงต๊องกับคนที่มันติงต๊องเหรอ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอาเรื่องกับคนที่มัน มันไม่เข้าใจอะ ไม่ว่าพูดยังไงมันก็ไม่เข้าใจ คนเรามันชอบเอาความคิดตัวเองถูกอยู่แล้วเว้ย ไม่ว่ายังไงพูดไปมันก็ไม่เข้าใจ คุณจำเป็นจะต้องไปทะเลาะกับเขาเหรอ ไปทะเลาะด่ากลับ ซึ่งผมกล้านะ ผมกล้าที่จะด่ากลับนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีประโยชน์เลยครับ การที่คุณไปเถียงอย่างเงี้ย มันทำให้มันทะเลาะไปเรื่อยๆ และสภาพอารมณ์คุณก็เสีย แต่ว่าประเด็นหลักๆเลยนะที่ผมจะพูดเลยก็คือ พอผมเจอเขาด่าจริงๆผมไม่รู้สึกอะไรเลย ผมรู้สึกว่าที่เขาพูดมา มันก็มีส่วนจริงนะ แล้วผมก็จะเอาไปปรับปรุง แต่ส่วนที่เขาพูดมาแล้วเขาใช้อารมณ์ที่มันไม่จริงเนี่ย ก็มีเยอะนะ แล้วทำไมผมต้องเก็บมาคิด แล้วพอผมโดนด่าครั้งนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เออ เอาจริงๆการที่ผมโดนด่าอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ผมปลดล็อกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าพอผมโดนด่าอย่างเงี้ย มันทำให้ชีวิตเนี่ย รู้สึกว่าท้ายที่สุดมันก็มีแค่เนี้ย คุณทำอะไรพลาดอ่ะ คุณไปทำอะไรคุณท้ายที่สุด แย่ที่สุดคืออะไร คุณก็โดนด่าไง คุณก็แค่โดนด่า สมมุติคุณเข้าไปขอเบอร์สาวอะ ผู้หญิงไม่ชอบครับ เขาทำไง เขาก็แค่ด่าเว้ย เขาทำได้แค่นั้น แล้วมันมีอะไรอะ ถ้าสมมุติคุณไม่กระทบกระเทือนกับการที่คนคนหนึ่งปฏิเสธคุณน่ะ คุณแม่งจะโคตรไร้เทียมทานเลยนะเว้ย ไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณก็จะผ่านไปได้ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าเรื่องที่แย่ที่สุดอะ ที่มันจะเกิดขึ้นคุณก็รับมือกับมันได้อะ แล้วมันจะมีอะไรอะครับ เออ คือคุณเสนองานไปปุ๊บ อันนี้เป็นงานที่แม่งโคตรเจ๋ง คุณคิดว่างานคุณแม่งต้องสร้างสรรค์อะไรสักอย่าง แต่แล้วเป็นไง คนที่ คนที่เป็นหัวหน้าคุณ คนที่เป็นเจ้านายคุณไม่สนใจ บอกว่าไร้สาระ แล้วก็ด่าคุณกลับ คุณต้องแคร์ปะ ไม่เลยนะเว้ย และคนส่วนใหญ่จะกลัวไม่กล้าเสนอไอเดีย ทั้งๆที่เขามีความคิดที่โคตรบรรเจิดอยู่อะ เพราะว่าคนที่ คนที่เป็นอยู่ในสังคมอะ แม่งจ้องจะด่าเว้ย ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำไงแม่งก็จะด่าคุณ แต่อะไรรู้ไหม สุดท้ายแล้วอะ เขาด่าคุณอะ เขาเก็บไปคิดแป๊บเดียวเว้ย เขาด่าคุณแค่นั้นแล้วเขาจบ แต่ถ้าเกิดคุณเก็บมาคิดอะ มันจะเป็นตัวคุณที่คุณเครียด คุณกลัว แล้วคุณจะไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง สิ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีเสน่ห์มากมากๆเลยเนี่ย คือการที่คุณเป็นตัวของตัวเองเว้ย แล้วคุณจะเป็นตัวของตัวเองได้ยังไง ถ้าคุณยังกลัวสังคมตีตาว่าคุณอยู่เลย คุณต้องได้รับพลังงานเนี่ย พลังงานสักอย่างที่แม่งรู้สึกว่าแล้วไงวะ แม่งไม่เห็นมีอะไรที่มันโหดกว่านี้เลย มันก็เกิดได้แค่เนี้ย มันก็แค่เนี้ย แล้วชีวิตมันมีอะไรอ่ะ มันมีอะไรที่มันต้องกลัวอีกวะ ในที่สุด ถ้าโดนไล่ออกแล้วเป็นไง กูเชื่อมั่นในตัวกูเองว่ากูหางานใหม่ได้ กูก็ไม่ได้สนใจอะไรไง มันก็ไม่มีอะไรครับ มันเหมือนกันเลย ซึ่งผมบอกเลยนะว่า ท้าย เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่กลัวเรื่องของการจีบสาวกับสาวแปลกหน้ามากๆ แต่พอผมได้ลงมือทำรอบเดียวเท่านั้นแหละ มันเหมือนว่า อ้าว จบแล้วนี่ แค่นี้เองเหรอที่เรากลัวมาต้องนาน ก่อนที่จะเข้าเนี่ยกลัวมาต้องนานเว้ย พอเข้าไปปุ๊บ อ้าว สนุกดีนี่ ผู้หญิงเขาคุยดีกับผมด้วย แล้วมีอะไรต้องกลัว มีบางครั้งที่ผมโดนด่า ช่วงนั้นผมก็เคยกลับเก็บกลับมานอย แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็มานั่งคิดว่า ผมจะนอยอะไรวะ ผมก็แค่ตัดความคิดนั้นออกไปเว้ย เพราะผมรู้ว่า จริงๆแล้วอะเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะเว้ย คือเรามีจุดยืนที่ชัดเจน เราเชื่อมั่นในการกระทำของเราว่า ไม่ได้ทำอะไรผิด ผมไม่ได้ทำอะไรผิด แค่ขอเบอร์สาวแล้วเขาปฏิเสธ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ผิด คุณต้องกลัวอะไร ถูกป่ะ แล้วคุณไม่รู้สึกผิดกับตัวคุณเหรอครับ ตัวคุณที่แม่งเรียกร้องคุณน่ะ แม่งบอกว่า ช่วยหน่อยเหอะ ไปหาแฟนไปหาผู้หญิงที่สวยๆให้หน่อยเหอะ ชีวิตนี้อยากได้มากอะ แล้วคุณไม่สงสารคนคนนี้บ้างเหรอ คุณมัวมัวแต่กลัวคนอื่นด่า แล้วคุณไม่ให้สิทธิ์ ไม่ให้อิสระความคิดในใจของคุณเหรอ ความเป็นตัวตนของคุณน่ะ ผมเชื่อนะครับว่ามีหลายคนเนี่ยที่เป็นวัยเด็กนะ ตอนเด็กเนี่ยโดนอาจารย์ด่า โดนใครก็ไม่รู้ด่า แล้วมันสร้างปมในใจให้กับคุณ จนคุณไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่กล้าที่จะแสดงความมีเสน่ห์ หรือทำอะไรก็ตาม ผมบอกเลยว่า คนต่างๆเหล่านั้นนะครับ ที่เขาด่าคุณน่ะ เขาไม่ได้รู้เรื่องมากกว่าคุณหรอกครับ เขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง เป็นคนคนหนึ่งที่ก็แค่ตัดสินคุณ ซึ่งถ้าคุณรับมันมาเป็นความจริงแล้วคุณมาเครียด มันก็เป็นความจริงของคุณไง แต่คุณจำเป็นต้องแคร์ไหม ไม่ไง คุณรู้ว่าชีวิตคุณนะครับ ชีวิตมันคือการลองผิดลองถูกเว้ย แต่คนส่วนใหญ่อะต้องการจะให้เราไปในทางที่ถูกอย่างเดียว และทางที่ถูกของเขาคืออะไร ทางที่ถูกที่เขาชอบ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ถูกจริงๆด้วยซ้ำ คนส่วนใหญ่แค่ไม่ได้เห็นด้วย มันไม่ได้แปลว่าคุณผิดนะเว้ย ถ้าสมมติคุณเป็นคนคนหนึ่งที่คุณต้องการจะได้ผลลัพธ์ชีวิตแตกต่างจากคนปกติ คุณก็ต้องทำอะไรที่มันวิเศษกว่าคนเหล่านั้นน่ะ คุณต้องกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะมีคอนฟลิกต์ มีการทะเลาะ คุณต้องยอมเว้ย โดนด่าแล้วไงอ่ะ คุณก็กลับมาสู้ใหม่ คุณจะเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งที่แม่งโดนตัดเท่าไหร่ โดนตัดเท่าไหร่ แม่งก็งอกขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆ แล้วแม่งไม่มีวันตายเว้ย แม่งไร้เทียมทานอ่ะ แล้วชีวิตคุณทำอะไรคุณก็จะกล้าเว้ย คุณจะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แล้วชีวิตคุณมัน คุณคิดดูดิว่าชีวิตคุณจะกลายเป็นเหมือนคุณเป็นตัวละครหลักอะในเรื่องอะ แล้วตัวอื่นแม่งเป็นแค่ เอ็น พี ซี ที่ ที่ไม่ได้มีบทบาทอะไรอะแล้วคุณอยากทำอะไรคุณก็ได้อะ ผมอยากให้คุณคิดเรื่องนี้ได้เร็วๆนะเว้ยว่า ชีวิตคุณมันเป็นของคุณเว้ย มันคืออิสระของคุณ คุณอยากทำอะไรคุณควรทำเลยเว้ยมันคือชีวิตคุณ คุณเกิดมาแค่หกสิบปีเนี่ยคุณตายไปก็ไม่มีใครจำคุณได้แล้วไม่มีใครจำเรื่องราวชีวิตของคุณได้แล้ว เดี๋ยวเขาก็ลืมคุณกันหมดแล้วคุณทำอะไรก็เหอะ และไอ้คนที่มันด่าคุณก็เหมือนกันเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็ตายกันหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้ มันไม่มีอะไรที่มันอยู่ถาวรบนโลกเนี้ย แล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเครียดกับมันเว้ย ชีวิตของเราเป็นของเรานะเว้ยใช้ซะ อย่าให้ปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำ ถ้าสมมุติคุณคิดว่าโอเคคุณฟังคลิปนี้คุณได้ประโยชน์แต่ว่าพอคุณจะไปลงมือปฏิบัติจริงๆคุณก็ยังกลัวอยู่ดี เป็นเรื่องปกติครับมันเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรรู้ป่ะ มูฟร่างกายก่อน คุณกลัวใช่ป่ะใจคุณโคตรกลัวแล้วแล้วไงคุณเดินไปเลย เดินไปสะกิดเลย และหลังจากนั้นร่างกายคุณมันจะทำเองว่าเออสวัสดีครับเออชื่ออะไรแรกๆมันก็จะสะดุดหน่อย แต่แล้วไงอะ อย่างน้อยคุณได้ลงมือทำคุณเอาชนะความกลัวความกลัวมันอยู่แค่จิตใจเราเว้ย แต่คุณ move ร่างกายคุณเอาภายนอกอะ ดึงภายใน คุณเดินไปก่อนเลยคุณเปิดเลย แค่นั้นแหละครับ ชีวิตมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เรื่องจีบสาวมันไม่ได้ยากเลยเนาะ แล้วคนที่ ไม่มี option ไม่รู้ว่าจะจีบใครไม่มีคนไหนมาชอบ มันเป็นเพราะว่าคุณไม่กล้าเองที่จะเปิดโอกาสหรือเปล่า คุณอยู่แต่กลุ่มเดิมๆคุณอยู่แต่สังคมเดิมๆแล้วคุณก็เอาเก็บมาคิดคุณก็เอามาเครียดว่าทำไมฉันไม่มีใครมาจีบไม่มีใครชอบ เพราะว่าคุณไม่ได้ลงมือทำเองหรือเปล่าโลกเนี้ยถ้าคุณอยากได้อะไรคุณต้องลงมือทำเองเว้ย มันไม่มีใครมาป้อนให้คุณหรอก ยกเว้นคุณเกิดเป็นลูกคนรวยแล้วพ่อคุณช่วยคุณมากอะเออก็แล้วแต่คุณคุณก็โชคดีไป แต่คนรวยก็ไม่ได้แปลว่าจะจีบสาวติด ดังนั้นนะครับผมฝากไว้ในคลิปนี้เนาะไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะโดนใครด่ามาใครใครไม่เข้าใจคุณใครจะว่าคุณใครจะเป็นคนที่มาขัดขวางความฝันคุณว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะมีคนขัดขวางความฝันคุณ ถ้าคุณกำลังเจออะไรอย่างนี้เนาะ ผมจะบอกเลยว่า ไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะด้วยไม่จำเป็นจะต้องลดตัวเองไปทะเลาะด้วย คุณอยู่ในระดับที่สูงอะคุณไม่จำเป็นจะต้องลงไปทะเลาะกับคนที่จ้องแค่จะหาเรื่องคุณเพื่อดึงคุณไปในระดับต่ำเหมือนเขา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทะเลาะกับเขาอะคือคุณระดับเดียวกับเขาไงแล้วเขาก็จะมีความสุขเห็นคุณลงไปทะเลาะกับเขาแล้วก็จะทะเลาะกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเนาะการลงมาทะเลาะกับคนพาลน่ะ วิธีจัดการกับคนพาลเนาะง่ายที่สุดเลย คือคุณไม่จำเป็นต้องให้ค่าเขาครับ คุณไม่จำเป็นต้องให้ค่าคนที่แค่จะมาด่าคุณเพื่อทำลายความฝันคุณ หรือว่าคนที่ไม่เข้าใจคุณ ก็ถ้าสมมติคุณอยากได้ตัวอย่างเนาะก็ดูง่ายๆในคอมเมนต์คลิปผมแต่ละคลิปเนี่ย คุณก็จะเห็นละผมไม่เคยลดตัวลงไปทะเลาะกับคนเหล่านั้น เนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเข้ากลุ่มเนาะก็ตามเพจ Facebook เลยนะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ครับ